อยนางเอกน้อยผิดฟังละเนาะผู้เคยดังหาเนาะเคยหันมาไอ้ส่งยิ้มรอ
เกิดหยังขึ้นพี่น้อง เอฟ ซี ถึงแลนถึงได้ให้แลนโหห่มหน้าเวทีเมื่ออุ๋งอิ๋งออกมาโชว์อยู่ตลาดชัชวาลเมื่อคืนนี่พี่น้อง ก่อนอื่นเราจะไปคุยกันกับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงและสวัสดี เอฟ ซี เราเองและสวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านครับ คลิปนี้มาพอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้จะเอาข้อเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้อง ถึงการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกในฤดูกาลหกแปดหกเก้าช่วงนี้พี่น้องเขาก็พูดถึงการอยู่ตลาดชาวบ้านการถ่ายละครพี่น้องถ่ายละครของละครช่องวันสงครามหมอลำหลายคนอาจจะเห็นแหละครับหลายคนอาจจะเบิ่งไปแล้วสงครามหมอลำอ่านหลายๆตอนแล้ว แต่ว่าก็ยังถ่ายทำไปเรื่อยๆพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็อีกคิวหนึ่งที่ถ่ายทำเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเข้าขึ้นโชว์อยู่เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ก่อนจะมาพูดถึงการโชว์ของอีหลาเขาพูดถึงสาวเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้สักหน่อยพี่น้องขอเว้าสักหน่อยหนึ่งว่า ปีนี้สาวที่ผมเห็นในคลิปเมื่อคืนนี้ถือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้เฮ็ดเวทีได้สวยงามมากครับ ถือว่าสุดยอดปีนี้บอกว่าไอเดียมาจากไหนแต่ผมเบิ่งแล้ว ว้าว ว้าวก็ปีฤดูกาลที่แล้วหลายสำหรับสาวน้อยเพิ่นเออสาวน้อยและเพิ่นโชว์พี่น้องทั้งลวดลายทั้งการแกะตารางนี่คือสุดยอดครับว้าวอีกครั้งก็คือสุดยอดสำหรับฉากของสาวน้อยและเพิ่นโชว์งามครับ ปีนี้งาม ถือว่างามผู้ใดว่าท่านได้ไปเบิ่งฉันมีโอกาสก็เข้าไปส้มไปเบิ่งครับว่าแอดมินของบ้านนอกนี่เว้าถือบ่พูดถือบ่หรือว่าอวยอย่างเดียว แต่ผมเชื่อว่า ในส่วนตัวของผมเนี่ยสวยครับ สวยกว่าฤดูกาลที่แล้วหลายสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ถึงว่าทำถึงขนาดนี้เอาล่ะครับเขามาพูดเรื่องเล่าที่เขาเกินได้ว่า เกิดนั้นเกิดคือ เอฟ ซี เพิ่นถึงได้ไปบุกไปหนาเวทีนั่นก็คือช่วงโชว์อีหลาอุ๋งอิ๋งมันจะมีอ่าอ่าเพิ่นจะให้ไปเต้นหน้าฮ้านแต่คนไปเต้นหลายโพดพี่น้องคนไปแล้วบ่กลับขึ้นที่โซ่อีหลาออกมานี่คนหูเข้าไปแบบ เห็นตามคลิปแล้ว ยังเต็มสนามครับ เต็มหน้าเวทีเหมือน อ่าก็คือ ศิลปินดังมากพี่น้องศิลปินดังมาก อีหลาวเฮาก็เรื่องดังอยู่แล้วก็ถือว่า สุดยอดครับสำหรับฉากเมื่อคืนนี้ เอฟ ซี มาหุ่มหน้าเวที แล้วก็พยายามขอถ่ายรูปอีหลาวอิงจนอีหลาวอิงเฮา ต้องขอให้ เอฟ ซี ก่อนกลับไปนั่งหม้องเก่าก่อนครับเพราะหนังมันจะถ่ายไปแล้ว เอฟ ซี ก็บ่อยากกลับ เอฟ ซี ก็อยากถ่ายรูปกับอีหลาเพราะว่านานๆที อุ๋งอิงจะได้ขึ้นมาเวอ่ามาทั่วกรุงเทพอีกเทื่อหนึ่ง แต่ผู้ใดเห็นคลิปแล้วฉากเมื่อคืนนี้ ฉากที่ถ่ายทำบางคนอาจจะเห็นบางคนอาจจะเห็นแล้วแต่ เข้าไปเบิ่งพร้อมกันครับว่า หลายคันไหนคน ยาบอ อาญะ สมกับเป็นซุปเปอร์สตาร์ หมอลำครับ ซุปเปอร์สตาร์หมอลำหรือซุปเปอร์สตาร์ตอนนี้อีหลาวอิงเฮา กำลังจะเป็นหมอลำดาราแล้วเพราะว่าน้องได้แสดงละครสองวันนั่นก็คือสงครามหมอลำ ไปติดตามกันเลยครับผู้ใดบ่ท่านใดไปเบิงไปเบิง ว่าอีหลาวอิงเฮาจะออดิชั่นผ่านบ่ เพราะว่าจะมีฉากออดิชั่นมาสมัครกับวงหมอลำสาวน้อยเพชรแพง ในละคร อ่าสงครามหมอลำว่า อย่างหน้าตาอีหลาวอิงเฮาจะผ่านบ่กะ ไปให้กำลังใจกันได้ครับใน สงครามหมอลำว่าอีหลาวอิงเฮาจะผ่านบ่คลิปนี้เก่าข้อเคลื่อนไหวของการถ่าย ละครสองวันมาฝากพี่น้องว่าเหตุการณ์มันเกิดหยังขึ้น เอฟ ซี ถึงได้ไปหุ่มหน้าเวทีหลายขนาดนั้น นี่แหละครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ผมเกิดขึ้นที่ผมเล่าทุกท่านฟังว่า ก็คือล่ะ เอฟ ซี มาเบิงอีหลาวอีเฮาคนดังเพราะว่าในฉากนี้มี คนดังหลายคนมาเล่นอยู่ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ครับนี่พี่น้องคลิปหน้าอย่าลืมครับ กดติดตามไว้จะเอาเรื่องเล่า ที่บ่เกิดขึ้นในซองใดมาฝากพี่น้องครับว่าเอามาเล่าให้พี่น้องฟัง ว่าเหตุการณ์หยังจะเกิดขึ้นแน่กับพี่หลาวเองเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นแน่กับวงหมอลำ อ่าวงการหมอลำเฮาคลิปนี้ก็ ฝากไว้ครับนี่ครับคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ